สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับ Random of Love ในวันนี้เนี่ย Topic นะคะก็คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ น้ำจะเช็คพลังงานของเขาให้พร้อมกับ message ที่เขาต้องการสื่อสารกับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เพราะมันเป็น energy โดยรวมนะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ ขอให้เพื่อนๆนะคะ รับเอารับฟังแต่ข้อความที่ดี พลังงานดีๆกลับไปเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มกันเลย น้ำขอดูนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ลักษณะของเขาด้วย จะใช่คนที่เรานึกถึงไหม ว้าว 3 ดาบนะคะ 5 ถ้วย The Moon 2 ไม้ The Death นะคะ 3 ถ้วย พลังงานที่ไพ่ต้องการจะสื่อสารกับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ พลังงานของคนที่ต้องการจะบอกอะไรกับเพื่อนๆเนี่ย เขาน่าจะเป็นคนเก่าๆของเพื่อนๆนะคะ คนที่เพื่อนๆและเขาน่าจะมีประเด็นกัน ประเด็นที่ทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องเสียใจนะคะ น้ำมองว่าประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจาก ความคิด คำพูดหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของ third party เรื่องที่ เกี่ยวกับบุคคลที่3นะคะ หลายคนที่ไม่มีเรื่องปัญหาเรื่อง third party เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องปัจจัยที่3 เกี่ยวกับระยะทางการงานหรือแม้กระทั่งคำพูดการกระทำนะคะ ที่มีอิทธิพล ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลง หรือในบางท่านเนี่ยอาจจะมีสถานะที่คลุมเครือดูไม่ชัดเจนนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้เหมือนกับ มีความแบบ เสียใจอะค่ะ ว่าไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ย ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ใจนึงก็มีความสุขมากๆ อีกใจนึงก็สับสนนะคะ เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงต่อ บางคนนะคะดิวกับคนทางไกล คนที่มีระยะทางต่อกันนะคะ อาจจะอยู่ต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือต่างประเทศได้ แต่สำหรับบางท่านที่ไม่ได้มีเรื่องระยะทางเนี่ย น้ำมองว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังสอดส่องชีวิตเพื่อนๆ ด้วยความรู้สึกสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มันมีความเสียใจกันทั้งสองคนนะคะ ตามพลังงานเนาะ Energy ที่ขึ้นมานะคะ มีนพิจิกจะเด่นมากๆ มีนกรกฎพิจิก เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุมนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาอยากบอกเพื่อนๆคืออะไร สิ่งที่เขาอยากบอก เขาอยากปรับความเข้าใจนะคะ อยากให้เพื่อนๆใจเย็นรับฟังเขา อยากกลับคืนมามีความสุขร่วมกันนะคะ เขาคิดถึงความสุขในความสัมพันธ์นี้นะคะ และการที่เขาเงียบหายไปเนี่ย มันทำให้เขาได้คำตอบด้วยว่าเขาคิดถึงเพื่อนๆมากขนาดไหน บางคนที่เขาหายไปก็เป็นเรื่องของการงานนะคะ เรื่องการเงิน บทสรุปเป็น The Sun นะคะ ใต้สำรับก็คือ The Lover เขาอยากจะบอกนะคะว่า แม้ว่าจะมีความห่างกันน่ะ แต่เขามั่นใจว่า เขารู้สึกว่าเพื่อนๆน่าจะเป็นคู่ของเขานะคะ เป็นคนที่ใช่ เป็นเหมือนกับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขานะคะ เนี่ย เป็น The Sun เป็นความสุข น้ำมองว่าการที่เขาเงียบหายไปมันทำให้เขาได้คำตอบนะคะว่า เขาไม่มีความสุขเลย เพราะเขาไม่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆเนาะ เขาเหมือนกับพยายามที่จะหาคำตอบนะคะว่า ไปทำงานก็แล้วนะคะ คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แล้ว อยู่กับเพื่อนก็แล้ว ไปสังสรรค์ก็แล้วนะคะ หรือในบางท่านเนี่ยเขาอาจจะอยู่คนเดียวนั่นแหละ แต่เขาคิดถึงเรื่องราวในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็พบว่าเพื่อนๆคือความสุขของเขา เป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ และใต้สำรับอีกทีหนึ่งคือ6ถ้วย เขาอยากกลับมาหาเพื่อนๆนะคะ อยากกลับมาคืนดีกัน คิดถึงนะคะ แล้วไพ่2ใบนี้ออกมาเนี่ยเป็นไพ่ของโซเมทด้วย เป็นโซเมทที่แบบถูกลิขิตให้มาเจอกันนะคะ ตามไพ่ มันคือคำตอบของเขาอะค่ะว่าไม่ว่าเขาจะเงียบหายไปเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เพื่อนๆก็จะไปแบบวนเวียนอยู่ในความคิดของเขาเสมอ เขาจึงมั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมาหาความสุขของเขานะคะ อ่ะโอเคนะคะ ต่อไปเนาะ น้ำขอดูว่าบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ ขอแนวโน้มหน่อย โดยใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ขอแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ King of Cup นะคะ10ถ้วยนะคะ The Sun ออกมาการันตีถึง2ใบเลย The Hermit นะคะ ไพ่ใบสุดท้าย อัศวินเหรียญ โอเค ตอนนี้เหมือนเขาพยายามที่จะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขาหนักมากนะคะ บทสรุปที่จะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมองว่ามันจะมีแนวโน้มที่ดีนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงในการที่เขาเนี่ย เฝ้าสังเกตเรานะคะ แล้วก็ไปโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงิน เหมือนตอนนี้โฟกัสหนักมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ทำไมเขาถึงคิดถึงเพื่อนๆขนาดนี้นะคะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกที่ เหมือนอยากจะบอกอะค่ะว่าเขารักเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นความสุขของเขานะคะ เป็นคนที่เขาคิดถึงเสมอ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันว่าหากเขาสามารถที่จะพูดอะไรได้ เขาจะพูดอะไรนะคะ ขอบคุณนะที่ผ่านมามีความสุขที่สุดแล้ว ใครที่บล็อกกันมีเกณฑ์ว่าเขาจะปลดบล็อกนะคะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นฝ่ายที่บล็อกเขาเนี่ย น้ำมองว่าเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะปลดบล็อกเขานะคะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจอีก ขอโทษนะ เรากำลังจะตัดสินใจเลือก ในที่นี้เนี่ยน้ำมองว่าน่าจะเป็นการที่เขาเลือกที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับเลือกกลับมาหาเพื่อนๆ ต่อไปเป็นไพ่ชุดเฮอร์มิตน้อยนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติม บางเวลาฉันก็สงสัยว่าเธอแคร์ฉันไหม เธอเป็นคนที่พิเศษมาก เธอคิดอะไรเกี่ยวกับฉันไหม ฉันรู้สึกเหมือนกับฉัน รู้จักเธอจากที่ไหนสักที่หนึ่ง เหมือนเขาเคยเจอเพื่อนๆมาก่อน มันเป็นความรู้สึกของ โซเมทอะค่ะที่ เนี่ยอาจจะเคยเจอกันมาแล้วนะคะ แบบ ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาติเนาะเขารู้สึกคุ้นเคยกับเพื่อนๆนะคะ มีแรงดึงดูด มีความผูกพัน เหมือนกับเคยเจอเพื่อนๆมาแล้วนะคะ มันเลยมีความคลิกกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ให้ฉันได้กอดเธอ เขาอยากกอดเพื่อนๆไว้นะคะ คนคนนี้ แต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ ก็เลยแบบ ปากไม่ตรงกับใจนะคะ ทำอะไรก็แบบเหมือนกับ ไม่กล้าที่จะแสดงออกมากนักนะคะ เพราะอาจจะ ติดอีโก้ของเขาอะไรแบบนั้น มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ Wisdom นะคะว่าเขาอยากบอกอะไร สิ่งที่เขาอยากบอก New Life นะคะ ชีวิตใหม่ เขาอยากมีชีวิตที่ดีนะคะ มีชีวิตใหม่กับเพื่อนๆ คู่สร้างคู่สมนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นคู่เพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่ร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกัน เนี่ย เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความสุข ความร่มเย็นนะคะ เขาอยากเป็นคนคนนั้นนะที่อยู่เคียงข้างเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าในภาพเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะคะ แต่เขาอยากมีเพื่อนๆเป็นคู่ชีวิตของเขา พากันสร้างอนาคตด้วยกัน เขาอยากบอกนะคะว่าเขาอยากพาเพื่อนๆไปเที่ยว อยากไปทะเลนะคะ ไปในที่ที่เป็นธรรมชาติ หรือที่ที่มีน้ำก็ได้ เนี่ยอยากพาไปทะเล เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เขาได้เจอกับเพื่อนๆนะคะ เขาเหมือนได้มีชีวิตใหม่ เหมือนกับ ได้ไปอยู่ในโลกใหม่นะคะ ที่มีสีสัน เป็นโลกที่แบบเต็มไปด้วยความสุขความสดใสนะคะ มันต่างจากโลกใบเดิมของเขาที่มันมีแต่สีเทา มีแต่ความมืดมน แต่พอเขาได้เจอเพื่อนๆอ่ะ เหมือนกับเขาได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ได้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น และเขาบอกว่าเรื่องราวของเรายังไม่จบนะคะ ไม่ว่าตอนนี้จะมีสถานะกันแล้วหรือว่าไม่มี หรือว่ามันจะอยู่ในเกณฑ์ที่คลุมเครือมากๆ แต่เขามั่นใจว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ เขาไม่สามารถที่จะหยุดคิดถึงเพื่อนๆได้ แล้วยังไงเขาจะต้องกลับมา และมันยังไม่จบนะคะ <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกเพื่อนๆเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Random of Love ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์ การ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้น้ำเสมอเลย น่ารักมากๆเลยนะคะ น้ำไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ไว้เราเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย